ถ้าคุณคือคนทำงานรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาเก้าอี้ทำงานอเนกประสงค์ที่จะช่วยให้คุณ work life balance ดีขึ้นฟังทางนี้เลยค่ะ แน่นอนว่าในยุคนี้นะคะ เราไม่ได้ทำงานแบบ nine to five อย่างเดียว แต่มีระบบ hybrid working เข้ามาด้วยทำให้การทำงานของเราเนี่ยยืดหยุ่นขึ้น แต่ความท้าทายก็คือการแบ่งระหว่างเวลาส่วนตัวแล้วก็เวลาทำงานค่ะ บางทีเนี่ยบ้านก็กลายเป็นออฟฟิศและออฟฟิศก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านไปด้วย Bewell Review วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปรู้จักกับเก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น Glamor ค่ะ ที่ตอบโจทย์และเข้าใจคนทำงานยุคใหม่ค่ะ เมื่อที่นั่งทำงานเนี่ยกลายเป็นที่นั่งพักผ่อนไปด้วยสำหรับคนเมืองที่อาศัยอยู่ในคอนโด หรืออยู่ในพื้นที่จำกัดนะคะ ความท้าทายก็คือการจัดสรรพื้นที่ระหว่างการทำงานแล้วก็การพักผ่อน เพราะบางทีเนี่ยเก้าอี้ที่เรานั่งทำงานในตอนเช้า อาจจะเป็นเก้าอี้อ่านหนังสือในตอนเย็นก็ได้ แต่ไม่ใช่เก้าอี้ทุกตัวที่จะตอบโจทย์กิจกรรมที่หลากหลายเหล่านี้ สิ่งที่ตามมาก็คืออาการปวดเมื่อยไม่สบายตัวและกระทบต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาว Glamor จึงถือเป็น solution ใหม่ของคนทำงานนะคะ ด้วยนวัตกรรมที่พักแขนแบบพับเก็บได้ เก้าสิบ องศา ใช้งานสะดวกเก็บสบาย ไม่เปลืองพื้นที่ค่ะ เรียกว่ามีประสิทธิภาพทั้งการทำงานแล้วก็การพักผ่อนเลยค่ะ มาพร้อมระบบปรับเอนพิง หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้า องศา เอนสบายหรือจะปรับแรงต้านให้เหมาะกับน้ำหนักของแต่ละคนก็ทำได้ แล้วก็มีดีไซน์ที่ใส่ใจสุขภาพด้วยพนักพิงแบบ S-Curve นะคะ ที่ช่วยรองรับแนวกระดูกสันหลังได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผสานกับวัสดุตาข่ายระบายอากาศคุณภาพสูงที่มีทั้งเบาะรองนั่งแล้วก็พนักพิงหลังนะคะ ช่วยให้การทำงานเนี่ยไม่ร้อนไม่มีเหงื่อสะสมแม้ว่าจะนั่งทำงานต่อเนื่องนานๆค่ะ มาพร้อมระบบปรับความสูงแบบไฮดรอลิกนะคะ แล้วก็โครงสร้างวัสดุทำมาจากไนลอนคุณภาพสูง มั่นใจเรื่องความแข็งแรงได้เลย เพราะรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมค่ะ แล้วก็มาพร้อมล้อที่เป็นมิตรกับพื้นผิวทุกประเภทเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขามีให้เลือก สอง สีด้วยกันก็คือสีเทาแล้วก็สีดำนะคะ ห้องใครเหมาะกับสีไหนก็สามารถเลือกได้เลย เมื่อคุณใช้เวลาทำงานกว่า สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็เลยต้องเลือกเก้าอี้นั่งทำงานอย่างพิถีพิถัน ซึ่ง Glamor เนี่ยมาในราคาที่เข้าถึงง่าย แต่ได้มากกว่าเก้าอี้นั่งทำงานค่ะ เพราะว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการ work life balance ค่ะ แถมยังตอบโจทย์คนที่อยู่คอนโด หรือว่าคนที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ เพราะว่าการทำงานที่มีประสิทธิภาพเนี่ยเริ่มต้นจากการนั่งที่ดีค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเพียงการลดความเสี่ยงสุขภาพเท่านั้น เพราะสิ่งสำคัญก็คือการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วก็การนั่งของเราค่ะ เพราะเราเชื่อว่าแค่ปรับสิ่งเล็กๆ สุขภาพของเราก็ดีขึ้นได้แล้วค่ะ และถ้าใครสนใจเก้าอี้รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถแวะมาลองนั่งที่หน้าสาขาของ Bewell ได้เลย หรือจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไม่ให้พลาดคลิปถัดไปกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย